ครับเนาะ
เจ้า ตำคนเดียวเจ้า
อ๋อ ตำคนเดียว กระปุก 300 ใช่ไหมครับ โอ้ย เคี่ยวเองใส่น้ำปูมือได้ครับพี่น้อง
เจ้า
นี่ ผัดเผ็ดปลาไหล
ปลาไหลนาแท้ๆ ครับ ปลาไหล
เออ ปลาไหลนาแท้ ปลาไหลธรรมชาติ บ่แม่นปลาไหลเลี้ยงเลย
เบิ่งสีสันก็พอจะรู้ครับ
นี่
เพราะว่าพื้นที่นี่เป็น
ปลาตัวพร้อมแล้วเนาะ น้าเล่เนาะ เอา ขอถ่ายรูปหน้าปกไว้ เดี๋ยวให้เซียนลีไปจัดการพี่น้อง ได้ที่แล้ว อุ้ย ปลาไหลนี่เซียนลีสับเองตัวใหญ่ๆ พี่น้อง สายอาหารป่าบอกกันเลยว่าได้กินสูตรน้าเล่นะ บอกเลยว่าพี่น้องเอ้ย มาละ เปิดฝาอีกที น้าเล่โรยด้วยดีปลีสดครับ สูตรน้าเล่นี่แซ่บพี่น้องเลย
มีพริกไทยก็มี
พริกไทยเม็ดนี่ มาตลาดนัดอำเภอดอยหลวง เอาของมาส่งดีวัว เอาปลาไหลครับ สองตัวเนาะ เขาขายปลาไหลโล 200 ครับพี่น้อง ไส้แบบตัวใหญ่มาก เดี๋ยวไปให้น้าเล่ผัดเผ็ดตอนเย็นนี้ ฮะ อ๋อ น้าเล่ป่ะ ใจกำ ไอเอ ไอเอ ลูกเอ เออ ปลา เออ ปลาอะไรที่ไหนครับนี่
ปลาไหลหนองเจ้า
เออ พอละ สองตัวนี่พอละ
อันนี้ปลาไปตัว
เออ ปลา เจ้าของเก็บไปกินตัว ฮะ เจ้าของมาเก็บไว้ก็ไม่ได้กินวะ มากลัวกันนะ ผัดเผ็ดครับ เอาเลย ลูกเอ ลูกเออยากออกกล้อง
โลกึ่ง
โลกึ่ง 300 นะ โอเค
ของเจ๊ 30 เนาะ เออ 2 โลเนาะ 30 40
ผัดเผ็ดปลาไหลยักษ์ครับ เดี๋ยวน้าเล่มาผัดตอนเย็นนี้ พี่น้องหิว หุงข้าวฮ้อนๆ นะ ตามไปดูได้ในช่องลุงเด่นเนอะ อันนี้เก็บบรรยากาศในช่องแฟมิลี่ให้เห็นหน่อย เป็นปลาธรรมชาติเนาะ ไม่ได้เป็นปลาเลี้ยงนะครับพี่น้อง ปลาหนองนะ มีปลาช่อนน้อยด้วย ครับผม อ่ะ ตลาดเล็กๆ ครับ เป็นตลาดนัดมีทุกวันพฤหัสถึงวันศุกร์ครับ มาเดินดูหน่อย ลองกองเชียงรายออกเยอะนะพี่น้อง ตอนนี้ที่เชียงรายก็มีลองกองนะครับ เนี่ย กิโล 25 บาท
เออ เดี๋ยวเอารถมาหาเอานะ
มีอะไรกินเนาะวันนี้ มีหน่อไม้ไร่ต้ม แอ๊บปลาซิวครับพี่น้อง ลาบปลาใน
ไข่ปลา แอ๊บปลาซิว
ลาบปลาในก็มี ข้าวซุปครับ เดินดูก่อนเนาะ ปลาไหลครับ โอ้ น้ำปู โทษ น้ำปู น้ำปูบ้านเฮาเลยครับเนาะ
เจ้า ตำคนเดียวเจ้า
อ๋อ ตำคนเดียว กระปุก 300 ใช่ไหมครับ โอ้ นี่เคี่ยวเองใช่ น้ำปูเมืองได้ครับพี่น้อง
เจ้า นี่เคี่ยวตะวานี่นะ
ครับ
ของใหม่
ครึ่งโล 300 เนาะ เออ น่าซื้ออยู่นะพี่น้อง มันหมดฤดูกาลแล้วนะ น้ำปูเคี่ยวเองนะ เดี๋ยวเดินดูครับแป๊บนึงเด้อ ครับ หน่อโอ หน่อส้ม โอ้ มีตอขายตวย น้ำมะขามเปียก มีตอขายตวย <laughs> มีตอ มีอะไรกินเนาะ ผักกาด ปลาทูครับ ตลาดนี้เป็นแบบตลาดแบบคนแบบบ้านๆ เอาของมาขาย หวายครับพี่น้อง หน่วยมะน้ำ มีปลาไหลก็มี ครับ พ่อสาวลาวครับ ครับ รถด่วนขายจะได้ครับนี่ โลกี่บาทนะครับ ถ้าเป็นโล
550 ขายเก่าๆ นั่นนะ 550 นะ 2 ขีด
ครับ 2 ขีด 550 รถด่วน มักสาวลาวกะ ครับ ปลาแดดเดียว เออ ออกกันเนาะ อ้าว โอ้ แม่ สวัสดีครับ แม่ครูจูหลิงนะพี่น้องนี่ อ๋อ ลืม ไม่เห็นหน้า ซื้อปลาครับแม่ อ๋อ ครับ อ๋อ ซื้อปลาน้ำตัว ครับ มาคนเดียวแม่ โอ้ ตัวใหญ่ขนาดเนาะ โลปลายปะเนาะ
อันนี้กิโลละ 120
กิโล 120 อ๋อ ดีอยู่ครับ เขาไปเนี่ยเองอยาก ครับ แม่มี อ่ะ ไปเดินดูก่อน แม่มี แม่ครูจูหลิง ปงกันมูลนะครับพี่น้องที่เป็นญาติกับผมนี่แหละ โอ้ พริกไทยอะ ซื้อสักหน่อยไหมเนี่ย ดูว่าจะให้นาริผัดใส่ดีปลีครับพี่น้องเนี่ย จานกี่บาทนี่ ผัดใส่ปลาไหลนี่ จานเท่าไหร่แม่ ฮะ เอาอันหนึ่ง เดี๋ยวแต่ว่านาเล่ เมื่อกี้โทรหานาเล่ นาเล่บอกกำลังเก็บอะไรนะ เม็ดอะไรนั่นแหละ แต่ว่าเอาติดรถไปก็ดี เอาที่มีใบนะครับ งามเนี่ย นี่ เอาเนี่ย เอาเนี่ย นี่ก็ได้ เออ นี่ก็ได้ งามเหมือนกัน เออ ผักป้อมมันตกเนี่ย อ่ะ มา ตลาดเล็กๆ ครับ อยู่ต่างจังหวัดบ้านเราก็จะมีตลาดคลองถมอะไรประมาณนี้แหละนะ ไม่ใหญ่มาก ได้ปลาไหลกับน้าเล่ แซ่บอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่มากดู โอ้ ผัดเผ็ดปลาไหล ใส่หุงข้าวฮ้อนๆ เอาแบบไฟลุกสักหน่อยวันนี้ ไม่ได้กินฝีมือน้าเล่นานแล้วครับ เป็นปีแล้วนะ ผัดเผ็ดปลาไหลนะ วันนี้เอาดีวัวมาส่ง หมดละ เขาสั่งมาเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วไม่ได้เอามาให้เขาสักที ร้านที่อำเภอดอยหลวงครับ มาสนใจก็ไปสั่งได้นะครับ อยู่หน้าเซเว่นอำเภอดอยหลวง ไปละ ร้อนมากเลยวันนี้ ได้ของดีไปกินแล้วพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง กลับมาถึงบ้านแล้ว มาดูสปอร์ตไรเดอร์เรา ใช้ดีมาก กว้างๆ หน่อย เห็นรถเลยสิ นี่ จากเมื่อกี้มีคนมาดูรถจะขายละ คันนี้ 149,000 พร้อมใช้โฟร์วีล เครื่อง 1KZ ใช้ดีมาก เมื่อก่อนจะขายแล้ว ยายทันบอกไม่ต้องขาย ยายทันบอกเก็บไว้เอง ซื้อมา ซื้อใหม่เป็นล้านกว่าเนาะ จะขายแสนกว่า เสียดาย ยายทันไม่ให้ขาย ก็เลยเอาเงินจากยายทันมาใช้จนหมดละ ตอนนี้ยายทันบอก ก็ไม่ได้ใช้จริงๆ อ่ะ ก็จอดเป็นปีๆ นะ ไปเสียภาษี เปลี่ยนแบตใหม่ ยางใหม่ แอร์เย็นฉ่ำ ขายละ 149 ใครสนใจเอาไปเที่ยวได้ทั่วโลก
นะ ขายแล้ว ใครสนใจ
จะขายแล้ว ใครสนใจก็ติดต่อได้นะ 1KZ ครับ เครื่องดี เครื่องแห้ง เอาเปิดดูเครื่องหน่อยไหม เปิดดูเครื่องหน่อย เดี๋ยวว่าจะไม่ดู ข้างในเบาะหนัง
ปลดล็อก
ขโมยนะ
บ่ปลดล็อกก็ปลดซะ
กันขโมยด้วย เครื่อง 1KZ ตระกูล 1KZ เนี่ย ประหยัดแล้วก็ทนถึก ดู เครื่องแห้งๆ 1KZ ไปได้ทั่วโลก ไปมาแล้วทั่วลาว ถูกกว่า CRF อีกอะ CRF ยังแสนกว่านะ นี่ CRF ก็จะขายเหมือนกันนะตอนนี้ CRF เลยก็จะขาย แต่เพราะว่ามันมีตัวใหม่ออกมา เห็นสวยมากเลยสีเขียว กำลังสนใจ มาแล้ว น้าเล่มาแล้ว เชฟประจำตระกูลเรามาแล้วพี่น้อง อยากกินข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ผัดเผ็ดปลาไหลตัวใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บแท้ บรรยากาศวิว สวนครัวลุงเด่นวันนี้ นี่ครับ เชฟเรา วันนี้ทำเมนูแบบเด็ดแบบว่าสำหรับคนที่ออกพรรษาเท่านั้นนะ แต่ว่าน้าเล่กินกับข้าวแล้ว <laughs> เปล่าเฮ็ดเปล่ากินเรื่องน้าเล่เอา มาแล้วน้าเล่ สวัสดีครับน้าเล่ มาเลย มาเลย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ
โอ้ มาแล้วพี่น้อง นี่ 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 น้าเล่เอาเก็บมาจากบ้าน ดีปลีสด
ครับ
เจ้าแรก
สลิปปี้
เออ เจ้าแรก นานๆ จะได้เห็นคนอื่นเขาทำนะ ผัดปลาไหลใส่นี่ไม่มี มีผมว่าน้าเล่คนแรกมั้ง
มี มี
มีอยู่บ่
มี มี
ก็ไม่เห็น ไม่เห็นผู้ใด
เพราะว่าบังเอิญมันอาจจะหายากแน่ไอ้ช่วงนี้
ถ่ายเอาคลิป
เพราะว่าคนมาก ส่วนมากนี่มันก็ทำลายไปแล้ว ก็บ่ได้ปลูกใหม่
ครับ
ก็มีเป็นบางพื้นที่ เป็นบางเรือน
สิยกโซโล่ดิ
โอ้โห พ่ออีแม่เอ้ย
โอ้ พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ปลาไหลนา เบิ่งโตเหลืองอีหุยเลยพี่น้อง
ตัวเหลืองอุ้ยหุยเนี่ย เห็นปลาไหลเนี่ยคิดถึงหน้าน้าเล่ขึ้นมาทันทีเลยพี่น้อง
<laughs>
ผัดเผ็ดปลาไหลสูตรน้าเล่
ลื่นยังปลาไหลเลยวันนี้งานนี่
ลื่นแบบปลาไหลเลยนะพี่น้อง ดู ดู
กินแล้วจะได้ไปคล่องมาคล่อง
เนาะ ลื่นไหลเนาะน้าเล่เนาะ ตัวบักใหญ่พี่น้องดู นี่ ผัดเผ็ดปลาไหล
ปลาไหลนาแท้ๆ ครับ ปลาไหล
เออ ปลาไหลนาแท้ ปลาไหลธรรมชาติ บ่แม่นปลาไหลเลี้ยง
เบิ่งสีสันก็พอจะรู้ครับ
นี่
เพราะว่าพื้นที่นี่เป็นพื้นที่มันบ่ปลาไหลเยอะอยู่แล้ว
ขนาดไปซื้อ 200 น้าเล่บอกแพงนะ บ้านหลวงหวาก็ขายกิโล 100 นิดๆ นั่นเลยว่ะ
ใช่
นั่นเลย นั่นเลยผัดเผ็ดปลาไหลวะ นั่นเลยโลเท่าไหร่ นั่นเลยว่ะ บอกนั่นเลยโล 200
บ้านเฮาโลละ 100
บ้านเฮาโล 100 เดียวเหรอ
โอ้ โล 100 แต่ว่าอาจจะไซส์เล็กกว่านี้
มันตัวน้อยเนาะ
ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้ก็บ่ไล่
มาแล้วเซียนลีเฮา
130
พอดีละมือสังหาร ยกหน้าที่นี้ให้ท่านเลยนะคุณเซียนลี
กำลังมาฮอด
ตั้งแต่คือตาหวานนี่ เออเซียนลีไหมมาแล้วพี่น้องอ่ะ
หวานตัวเมาอยู่เบิดมื้อบ่หวานจังได๋
ข้าราชการจังไดนี่
หนักไปสองที่เลย
บ่แม่นราชการ คนของประชาชน ราชการต้องมี
ยกเครื่องเซียนลีแล้วกัน ยกเครื่องเซียนลีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผัดเผ็ดเยอะแล้วเนี่ย
ตำพริกแกง ตำเครื่องถายังถา
เดี๋ยวสิ
เออ
สังหารให้เอายังหั่นบ่
หั่นบ้างนะ
ผัดบ่
เออผัด
แล่บ่ แล่แล่บ่
แล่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 
เก็บบีไว้นำเลยเด้อ
ใส่เป็นไงล่ะบีมัน
โอ้ยบีปลาไหลไหมแซ่บนะแซ่บนะ
กว่าบ่เคลียร์อยู่บ่เนี่ย
แซ่บวันนี้เซียนลีจะมาครัวป่าคือครับได้นาเล่เป็นคนตำพริกแกงพริกแกงสูตรนาเล่นี่ทำง่ายๆแต่อร่อยมากเอาเลยเลือกเอาเลยเลือก
จะแซ่บเริ่มตายก็แล้วกัน
มีดนี่นี่มีดตัวนี้ผลนี่ละแล่ท้องนี่ตัวนี้เหมาะเลยนี่
ตัวนี้ปลาตัวพร้อมแล้วเนาะนาเล่เนาะเอาขอถ่ายรูปหน้าปกไว้เดี๋ยวให้เซียนลีไปจัดการพี่น้อง
โอ้ตัว
มันจะพ่อปลาไหลนี่พ่อปลาไหลมันกำนี่มันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยพี่ลีเนี่ย
ใบบ่ถือกัน
ตัวเกือบโลเนาะเนี่ย
สองตัวนี้
แต่ปลาไหลเผือกก็ปล่อยลงหนองผู้หลวงเอาเด้อ
โลครึ่ง สองตัวนี้โลครึ่ง
ตัวละ 7
ไข่อยู่เดือนหนึง
ตัวละ 7 ขีดตัวละ 7 ขีดครับพี่น้องแซ่บเดี๋ยวให้เซียนลีจัดการเลย ผัดเผ็ดปลาไหลสูตรนาเล่แซ่บหลาย
มา
ได้รับปลาไหลเฮาพี่น้องนอกจากจะมีปลาไหลวันนี้มีงัวน้อยนะพี่น้องนะปิ้งงัวน้อยนำ
เดี๋ยววันที่ 1
ปิ้งงัวน้อย
เลี้ยงเจ้าที่
โอ้ไม่สีเป็นอย่างนั้นโอ้ย
ให้พ่อหลวงซื้ออยู่พ่อหลวงเป็น
มักบักแขวนครับปลาร้าสูตรโตโต้เวียงจันทน์นะครับพี่น้องเนี่ยหมักใส่มะแขวนกับปลาร้า
ทำขาตัว
สูตรเด็ดนาเล่ครับพี่น้องพริกกรอบๆแล้วก็ใส่สูตรเครื่องเทศแล้วก็เอาพริกแกงที่เขาขายตามตลาดมาผสมกับข่าตะไคร้
สุดยอดเลยพี่น้องมัน
เผ็ดๆในวันนี้เด้อพี่น้อง
เกินงานลกเลยไปนี่
<laughs> สุดยอดเลยแหละเผ็ดๆกินกับข้าวสวยฮ้อนๆพี่น้องสูตรนาเล่นี่บอกเลยว่าเด็ดมาก มันมีอีกสูตรหนึ่งที่เขาทำกันคือผมเคยทำให้นาเล่กินเนาะแบบภาคกลางเขาก็จะใส่หน่อไม้ดอง
ไม่ดองอ๋อ
อันนั้นก็แซ่บ เออเดี๋ยวให้น้องไฟเอาหน่อไม้ดองมาเพราะว่าปลาไหลเราเยอะแล้วถ้าเหลือแบบสักจานหนึ่งกินกับข้าวสวยนี่อร่อยมากครับผัดเผ็ดปลาไหลใส่หน่อไม้ดองนี่เครื่องแกงต้องตำใหม่ๆครับจะได้หอมๆพี่น้อง
เขาบ่ต้องไปฟักก็ได้โยนต้นกล้วยให้มันฉีกกินเอง
โอ้ทุบให้เป็นแบนๆหน่อยเชอรี่เนาะ
ให้มันกระดูกมันแตก
เดี๋ยวเราก็ไปสับล้างให้สะอาดอีกที แล้วก็ผัดเผ็ด โอ้ยหิวข้าวแล้วพี่น้อง หอมกระเทียมเด้อ เอ๊ะหอมพริกไทย มีพริกไทย มีใบมะกรูดนะพี่น้อง
ที่ศพมันบ่ต้องกินหรอก อย่าไปเสียดาย ตัวใหญ่
โอ้ยพี่น้องนี่เนื้อปลาไหลแบบกำลังพอดีคำพอดีคำเลยพี่น้องนี่เห็นไหมสองตัวใหญ่ๆครับโอ้ยแซ่บบ่พี่น้อง
แต่ละชิ้นนะขาวจั๊วะคือว่ามันเหลือจาก
เอาละเด้อพี่น้อง เมนูอาหารป่าต้องกินกันหลายๆคนนี่งัวน้อยย่างออเดิร์ฟครับนาเล่จะผัดเผ็ดแล้ว
ปูนอัดไว้
เอาเซียนลีเฮาจัดเลยมาทีนี้นาเล่ก็จะจัดนะครับพี่น้องอุ้ยหอมงัวน้อยย่างไงเซียนเรียนคือบอกปลาเอามันซิมเบิ่งก่อนนี่โอ้ไฟแรงมากพี่น้องควันแบบเป็นตัวแซ่บบ่อู้ใกล้ไม่ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาละเด้อพี่น้องถึงความแซ่บเลยพี่น้องเด้อตั้งกระทะร้อนๆพริกแกงนาเล่
เทน้ำใส่ไปเลย
ตับนี้น้ำล้างครกขาดไม่ได้เด้อพี่น้อง
นี่มันความแซ่บ
เมื่อกี้พี่เคพัทยาโทรมานะเลยบอกโอ้ยคิดฮอดอยาก
เสียดายกันบูเนี่ยเนาะได้จัดเมนูนี่แล้วเนาะ
โอ้ยกินพริกแกงนาเล่พี่น้องเอ้ยอู้หิวเข่าปะที่นี่
เลยพี่น้อง
โอ้แรงบ่ได้กินข้าวด้วยเบิดมื้อ
วันนี้อิ่มกันแน่นอนวันนี้นะพี่เคโทรมาว่าลุงเด่นชวนลุงเด่นไปแคมปิ้งไปติดเกาะอยู่พัทยาโน่นนะติดเกาะอีหลีนะติดเกาะไปขึ้นเกาะนะ
ชีวิตรอด
เอาชีวิตรอดในเกาะ
มีคนเฮ็ดว่าป่าแท่นสิไปอยู่ถ้าไปเขตทางพุ่น
อ้าว
สิแวะไปบ้านเมีย
โอ้ย
เออมีอดีต
<laughs> มีอดีต คนมีอดีต
มันของแท้ทุกมื้อนี่ก็คุยกันนี่ทุกมื้อ
โอ้โห
มันบ่ได้กินกันเนี่ยแม่นอยู่ไกลกันนี่คือ
เอาละเจนนี่คิดฮอดความหลังพี่น้อง อยู่บ้านลองวายบ่มีเมียเพิ่น <laughs> คิดฮอดคิดฮอด
แกก็บอกอยู่ว่า เอาเมียใหม่ก็ได้ว่าซั่น
เอายังไงดี
โอ้ย
ตราบใดที่มีเธอ
ความจริง
ที่จริงแกชอบกินอาหารปลานะพี่เคนั่นเองถ้าแกมาได้กินเนี่ยเออเดี๋ยว EP หน้า คิดถึงพี่เคเสร็จเดี๋ยวต้องอยากให้ FC ก็คิดถึงพี่เคนนะ
เออ
ป่าเคนเขานี่ไปไหนป่าเคนเขานี่ FC ก็คิดถึงป่าเคน
เดี๋ยว
ภูเก็ต
บอกข่าวถึงพี่หมีนำกัน
พี่หมีอีกเออ
พี่หมีเดี๋ยวมากฐิน
พี่หมีมากฐินอีกแล้วพี่หมีนี่
กฐินมาลองไว้
รถแห่ใหญ่ได้ปีนี้
จวดเลยปีนี้
พี่เคนพี่เคนก็
หาของปลามาเกี่ยม
ชวนพี่เคนแล้วพี่เคนไม่สะดวกแต่พี่เคนน่ะป๋าเคนป๋าเคนว่างมาเด้อป๋าเคนเด้อ
เอาขั้วแมงคามไหม
วันไหนกฐินน่ะ
เออเดี๋ยวจะหาไว้ยัก200 300
โอ้หาไว้ตัว ผัดได้ที่แล้ว อุ้ย ปลาไหลนี่เซียนหลีสับเองตัวใหญ่ๆ พี่น้อง สายอาหารป่าบอกกันเลยว่าได้กินสูตรน้าเล่นะ บอกเลยว่าพี่น้องเอ้ย ข้าวสวยนี่แบบหมดจานอะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย สายอาหารป่าครับ ได้กลิ่นพวกนี้นะ
มันบ่แม่นน้อยเลย คำหนึ่งนี่มันใหญ่เติบ
โอ้ย ปลาไหลนาแท้ๆ พี่น้อง
ครับ เส้นกวน
วันนี้บ่บึ้มมันนะเลยเนาะ
ไม่บึ้ม ไม่บึ้ม
วันนี้น้าเล่บอกไม่บึ้มเนอะพี่น้องเนอะ ออริจินอลเนอะ
แต่ก่อนอยู่กรุงเทพฯ
มันปลาไหลนานั่น โอ้ บีแตกแล้ว
โอ้ นั่นแหละ
โอ้เลย
แซ่บเลย
เลยว่านี่
โอ้ น้ำลายไหล
ที่ท่านอยู่กรุงเทพฯบอกครับ เส้นเดียวแล้วบ่เอา ต้องขอมือ
น้ำลายไหลมากพี่น้อง หอมแบบ
โอ้ย
กลิ่นของเนื้อปลาไหลครับ
มันนิ้วหนึ่ง แล้วว่ามันจังได้หยำป๊อบๆ
เนี่ย ใครได้มาชิมนะพี่น้องเอ้ย บอกเลยว่าปลาไหลนานี่ ปลาไหลแท้ๆ จากท้องนาครับ
เจ้าอยาก
โอเค ผัดจนหอมนะครับ ขาดไม่ได้คือน้ำรางครก โอ้โห นี่แหละ เดี๋ยวเจอดีปลีใบมะกรูด กระเพรา แล้วก็ใบยี่หร่าสูตรน้าเล่พี่น้อง ข้าวมีเท่าไหร่ไม่เหลือ บอกไว้ก่อน
นี่เอาแบบน้ำคลุกคลิกมาเนี่ย
เออ เอาเจาะ เอาเจาะน้าเล่เนาะ พี่น้องเฮ้ย เติมน้ำ พอเนื้อปลาไหลสุกก็ใส่กระเพรา ใส่ยี่หร่า ใส่พริกไทยเม็ดลงไปครับ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้อง คิดถึงมากเมนูเนี้ย ไปเจอปลาไหลปุ๊บคิดถึงหน้าน้าเล่ขึ้นมาก่อนเลยอะ สูตรนี้ หอม โอ้โห นี่แหละที่ผมต้องการน้าเล่เอ้ย พี่น้อง หอมใบมะกรูดครับ ปิดฝาแป๊บนึงนะ อบเหรอ ความหวานเนื้อปลาไหลอยู่นี่พี่เค เป็นยังไงพี่เค เออ พี่เคไม่ได้ ตอนนั้นไปเจอปลาไหลครับ มีอยู่แต่เป็นปลาไหลเล็ก ตอนนี้เราเจอตัวใหญ่ หอมมาก ดู ป๊าโถ ข้าวสวยฮ้อนๆ กับแกล้ม โอ้ย น้ำลายไหล มาละ เปิดฝาอีกทีน้าเล่โรยด้วยดีปลีสดครับ สูตรน้าเล่นี่แซ่บพี่น้องเลย
มีพริกไทยก็มี
พริกไทยเม็ดนี่
ใส่เข้าไป
พี่น้อง แล้วก็พริกสดโรย โอ้ พี่น้องเอ้ย เนื้อปลาไหลนี่หอมไปสามประเทศเลยนะ เนี่ยครับ หอมจริง อ๋อ มาพ่อใหญ่หมอนมาพอดีเลยนะ พ่อนั่งเลย นั่งเลย นั่งเลย ถนนพอดี ไปน้าเล่ ถึงเวลาแล้วครับพี่น้อง น้าเล่ปรุงรสตามใจชอบนะครับ ตามด้วยใบยี่หร่า แล้วก็ใบกะเพราครับพี่น้อง ซึ่งจะทำให้รสชาติของอาหารป่านี่ชูขึ้นมาหลายๆ นี่ โอ้ ยี่หร่าร้อนแรงครับ คนเหนือว่าใบจันทน์หมาวอด เอาดีปลีใส่หมดเลย ผมจะกินเอง ที่ไม่ได้ซอยน่ะ
ได้ ได้ ได้
นั่นน่ะ โอ้ย ผมอยากกินนะ
สมุนไพรทั้งนั้น
สมุนไพร นี่เม็ดๆ อย่างเงี้ยใส่ไปเลยนี่ ปิดแล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็พร้อมรับประทานแล้วครับพี่น้อง นี่นะ นี่อาหารป่า
ปิดแก๊สได้เลย
แก๊สเลย พร้อมขึ้นเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวขอชิมคำหนึ่งนะ ไม่ไหว รอจนกินข้าวไม่ไหวอ่ะ ขอรอขอแบบชิมแบบดีปลีสด เนื้อปลาไหลเด้งๆพี่น้องดู
กินกับข้าวโอเคอยู่แต่กินเดือนนี้
เข้มข้นมา
เข้มข้นนะ
พี่น้องดูเอาดีปลีสดอันหนึ่งเอาใบมะกรูดเดี๋ยวนะน้ำลายไหลมากนี่เอาใบมะกรูดเลยพอดีวันนั้นเลยข้าวสวยร้อนๆเนาะเอาไว้แล้วพี่น้อง ขอคำหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมาไหวจริง
หวาน
เนื้อหวานเลยปลานาแท้ๆเนาะปลาไหลนาแท้ๆ
เผ็ดชาเผ็ดร้อนเครื่องนรกแล้วเนี่ยเนาะเนี่ยเกือบถึงนรกน้องเรียน
แซ่บแท้มาเลยมาเลยน้องเด้อขึ้นเวทีกลางเลยครับกินข้าวกันพี่น้องมาเมาะดูนี่ก็มีงัวน้อยหนึ่งปิ้งแห้งๆดูเสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟหนังวัวน้อยไปขึ้นเวทีกันครับพี่น้องกินข้าวกันครับพี่น้องนี่เขาฮ้อนๆดูนี่เสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆจานเล็กๆพอ แต่ว่าอุ่นๆกินกับผัดเผ็ดปลาไหลนาเล่นี่ สุดติ่งครับเดี๋ยวตักเลย5 จานเอาละเด้อพี่น้องถึงเวลาชิมขอบคุณครับเขาฮ้อนๆพี่น้องกินแบบบ้านๆโอ้โห
แล้วผู้เดียว
ฮะ
น้อยไปเทละซีผมเนี่ย
ครับแล้วก็กินกับนี่ใครชอบก็มีถั่วพลูสด
ไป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 ไม่ไม่ไม่
เอาเด้อพี่น้องถึงเวลาแล้ว
ไม่มึงเด่นกันแม่นตะกี้นี่บักท้องนี่นี่
ของเขาน้อยน้อยไปหมด
ว่าอยู่เด้
มีหลายเข้ามีหลายอยู่แต่ว่าอาจารย์น้อยๆนะ
เออพี่น้องโอ้
หิวย่างแห้งเนาะ
เออ
ท้องมาแล้ว
หมูย่างโอ้เส้นเหลียว
ครับโอ้ยหิวเบิดมือบ่ได้กินข้าว
เก็บก่อนพี่น้องพี่น้อง
ข้าจะเมาข้างนี่
เอาเด้อพี่น้องเลยราดบนข้าวสวยอย่างนี้นะครับ
ครับกินกับหยังเนาะ
กระเพราเออเติมแม่เซรีเติมแม่ยาฆ่าเชื้อแม่
ดีปีดีปี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขอดีปีสดก่อน
จะบวกหนึ่งนี่โอ้ยจวดครับ
พอดีนะจวดๆเลย นี่พี่น้อง
บ่อยากบอกไผ
ดีปีทั้งไอ้กะเพราควายบ้านเนี่ย
นี่
ครับ
สุดนาเล่พี่น้องเด้อเจอใบยี่หร่าใบกะเพรานั่นเลยเนาะโอ้เซรีอ่ะจังได ข่าบ่ อีกะ
แซ่บเบิดน่ะ อันนี้เนาะ ดีๆ เพื่อมักดี
เออ มาดีไหม ดีผมกินอยู่
บ่เอานำเด้อ บ่มักขม กินขมแล้วมัน
นี่ซิมเบิ่ง
จังได๋ดู
บ่ได้เลี้ยงเลยเด้อพี่น้อง
ลำเลยครับ
ครับ เรามีดีปลีซ่อนอยู่ข้างหลัง
กินข้าวจักห้าจานน้องเด่นมื้อนี้
นะ จานน้อยเนาะ
ถ้าอาทิตย์หาผมก็
นั่นเรียกว่าทำนา 30-40 ไร่ จานข้าวคือจานน้อยแท้ นั่นเลย ใจง่ายเลยนั่นเลย
แต่ละมื้อกินประมาณครึ่งลิตร
แซ่บก็แซ่บมาหาจาน
นั่นเลยบอกว่า
อาจารย์คำนี้ผมกินไม่เดียว
นั่นเลยบอกเวลาไปทำนา ถ้าข้าวเหนียวค้าง 2-3 คืนนะ มันเลยบอกอย่าเอาเก็บไว้เด้อ เฮ็ดนาเบิดปีเพิ่นว่า
เฮ็ดนาบ่เป็นยังกินหลายอยู่
นาบอก
เจ็ดเจ็ด
โอ้โห ครับ
ดูดิ
เออ
เนื้อปลาไหล เนื้อปลาไหลนี่สุดยอด
ไปเลย ไปเลย
ครับ ครับ
เนื้อแน่นๆ หวานๆ
กินกับข้าวสวยนะ ถ้าจะห้าจานเหมือนนาเล่บ้านเหมือนกันแหละ หุงข้าวหม้อใหญ่มากพี่น้องดู
โอ้ เชื่อเดียวเบิดหม้อเลย หมดพอดเลย
บ่ต้องออม บ่ต้องออม ยังเหลือในกระทะกระต๊อก เออ
ถามเลย
ครับผมครับ
ง่ายๆ แล้ว
อย่างนี้เลย
เห็นลุงเด่นกินเพื่อพี่เคเนาะ
พ่อใหญ่หมอนกินแซ่บ แซ่บบ่
เจ๊เจ๊เด้อ แซ่บ พ่อใหญ่หมอนกินยังแซ่บ
นี่นี่ อันดีมันน่ะ ตักไป เอา
พี่เคผมทานเผื่อนะ พี่เคบอก ไม่ต้องมาทานเผื่ออย่างนี้หรอก พี่ใจไม่ดี เสมอนะ
เป็นหรอก
นั่นเลย เอาใส่มันนั่นเลย อายุวัฒนะ นั่นเลย อายุวัฒนะ
เห็นบีครับเยอะแยะเลย
พ่อใหญ่หมอนนะ
ใส่ ผมไม่ค่อย
ใส่ปลาซ่อน
ถนัดเท่าไหร่
เฮ้ย ใส่ปลา
กินจะไปหลายเป็นเดียว
มีลูกโดดได้ มีลูกโดด เอาว่าไอ้ดีปลีเป็นลูกโดด
นี่ดีปลีกับพริกไทยนะพี่น้อง
ฟิลิปปีเนี่ย
พี่น้อง
เย็นต้น
สุดยอด บอกแล้วเห็นปลาไหลแล้วคิดถึงน้าเล่เลยอะ
เดี๋ยวเขาต้มตัวใหญ่ๆ นะ สี่คนยังมากิน ไปเอาลาบงัวมาตำกันมัน โอ้ เสียดาย มือตัวเป็นโล 2 โล
สุดจริงๆ ครับ บอกเลยว่าสุดจริงๆ
เดี๋ยวหลามจักมื้อ หลามจักมื้อ ไม่มีปลาไหลหน่อยอยู่หั่น จักโลเลยล่ะ
สุดยอด
แซ่บเลย คันลาบน้ำปลาไหลหน่อยนะ
มันสิพอดีกับหลาม
ตัวซ้ำนิ้วก้อยจังซี่นี่
นั่นละ
สุดยอดเลย
ซ้ำนิ้วชี้นี่
นะ
เตรียมอยู่หั่น เขาเอามาให้
เดี๋ยว เอาดีปลี
ขอเพิ่มเอาลงนะ เอามื้อนี้ให้มันหมดก่อนเนี่ย
ดีปลี
เดี๋ยวกินไปเนี่ยลืมข้าวเลย มันบ่แล้วเทกินแล้วว่าปลาไหลอยู่ว่าเลย
มันยังว่ากันไหมอัน
บัดนี้กินแมงข้ามก็กินปวมอีกได้เตี้ย
ดีปลีสด เอามาใส่ผัดเผ็ดปลาไหล ใส่ผัด ใส่แกงป่านี่ ลองเอามาใส่ดูครับพี่น้อง อร่อยอยู่
ข่อยนั่งหันก็มีคนเอามาให้ คนเอามาหาดอก
แต่ว่ามันแซ่บ มันดูบ่แข็ง
มันใช่อ่ะ แล้วก็กินกับถั่วพูสดอีก
โอ้ ครับ
เพิ่มเข้าไป
เอาข้าวบ่ เอาข้าวอีกเด้อ เดี๋ยวไปเอาข้าวให้เด้อ เดี๋ยวไปเอาข้าวให้
ยกหม้อเลย
เอาเด้อพี่น้อง แซ่บหลายวันนี้ ป้าด จานที่ 3 จานที่ 4 ครับ สุดยอด สูตรนี้
นี่ผู้ใหญ่ได้เบิ้ลสอง
ครับ
นี่ก็สองคือกัน
สูตรนี้บอกไว้ก่อนว่า ไปทำเองอาจจะไม่เหมือนน้าเล่ทำ ใครอยากกินก็มีโอกาสมาชิมฝีมือน้าเล่เองที่บ้านเรา แซ่บแท้พี่น้อง ปลาไหลนา
สำคัญคือเรื่องวัตถุดิบ
ปลาไหลนานั่นเลยเนาะ ปลาไหลนานี่สดๆ ปลาสดๆ คือยังไงก็อร่อยพี่น้อง
พวกเครื่องเทศมันก็คล้ายๆ กัน เครื่องเทศเหนือนี่มันก็บ่ต่างกันเท่าไหร่
ครับ พี่น้อง คือเมนูเนี้ยกินอิ่มแล้วแต่ว่าอิ่มท้องแต่ยังไม่อิ่มปากอ่ะ มันยังแบบกินได้เรื่อยๆ อร่อยมาก ข้าวสวย คือทานได้เรื่อยๆ ครับแม่
จังได๋ขอตัวก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ ขอบคุณหลายๆ เชลีเด้อ มื้อนี้เด้อ ครับ ขอบคุณเชลีครับพี่น้อง
ไปกันไหม
จ้า
เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่เด้อ
จ้า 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 แล้วเชลีจะไปทำงานต่อละ ขอบคุณน้าเล่คือกันน้าเล่
ครับผม
แซ่บๆ พี่น้อง มีโอกาสได้ชิมไปนอนเดี๋ยว กฐินลองหวายนู่นน่ะ รอพี่หมีมา ถ้าป๋าเคนว่างก็มานะ ป๋าเคนนะ ป๋าเคนภูเก็ต เชียงรายอากาศดีนะครับ ไม่มีหมอกควันเด้อ อากาศดีสบาย
ช่วงไฮแล้ว
ชิวๆ ครับ
ไฮซีซั่นแล้ว
ภูเขาแต่ละที่นี่ตอนนี้ขับรถขึ้นไปได้หนาวครับ อากาศดี เอาพี่น้องเจอกันใหม่ EP หน้าครับ ลุงเด่นกับน้าเล่ขอตัวไปกันแล้วครับพี่น้อง เจอกันใหม่ EP หน้า แซ่บหลายๆ เจอกันใหม่ สบายดี สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แซ่บๆ โอ้ เนี่ย พี่น้อง ดีปลีสด ดีปลีนี่เข้ากันดีนะ ดีปลีนี่คนเหนือเพิ่นเอาไปใส่ลาบหมูอ่ะ ตากแห้งๆ แล้วเขาเอาใส่ลาบหมูก็มันจะหอมมาก เข้ากันดี แต่ว่าเรามาผัดกินอย่างนี้ โอ้ อร่อยอะ อร่อยจนบอกไม่ถูก ไม่เป็นไร กินแบบไหนก็ไม่ยอมอิ่มอ่ะ อิ่มท้องแต่ว่าความรู้สึกความอยากกินยังมีอยู่เรื่อยๆ เนี่ยพี่น้อง แซ่บแท้พี่น้อง ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับพี่น้อง หมดแล้ว ผัดเผ็ดปลาไหลสูตรน้าเล่